กินนาปะปากินนานิ
เจริญพรออกตนญาติโยมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งสาวบ้าน สาวบ้านโนนค่ายพากัน ไปเก็บกระดูก งานแจก ในวันที่สิบสาม เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็สิไปเอาเก็บเอาภาพบรรยากาศเบิ่ง <laughs> ไปพ่อเฒ่า <laughs> เก็บกระดูกเนาะพ่อแม่ ไปกะนี่แหละย่างตามคันให้คันนาไปเนาะ กะสิพูนนะ อยู่ประมาณนั้น แกสีอยู่ภาษาบ่เรือสีอยู่เสือกันยังมีฮู เนี่ยสิตามพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าอยู่บ่อนเลอะบ่อนกระดูกนะ อยู่เสือบ่อนกระดูกนะ
บ้านเกิด
บ่นะกระดูกบ่อนอันนี้นี่
นี่
ภาษาอันบ่
งงไปหัน
เออ
งงไปหันเลยกัน
อันนี้ให้นาเขาบ่บ่อนเขาดุดนี่
ไอ้น่า
เออ
ตัวทางอันนี้แล้ว
เนี่ยวันนี้เสียไปเชื่อวันนี้ ผ้าให้นาไปเลยบ่
อ๋อนี่ปุ๊บเลย
เอ
หยอด ยังลบมาขึ้น
อย่างไปพุ่นนี้เนาะ ถ้าพากันย่างไป เพราะว่าทางรถมันเฮาไปไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวขอสวัสดีก่อนเนาะหนึ่งเซอร์ สีโบเนาะ มันเป็นหินด่านเนาะแถวนี้ หิน เออไปนี่ นี่ก็พากันย่างไปเนาะ มันสองโมงแล้วตอนนี้ก็ได้มาแต่ เมืองอัศพรฮะก็มาฮอด <laughs> ว่าสิได้นั่งไม่ได้นั่งเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าไปไปเก็บกระดูกเก็บกระดูกว่าซั่น ก็เลยไปเก็บกระดูกต่อนะพอไม่ออก เลยไปเก็บกระดูกต่อเลย เนี่ยก็ไปเนาะ ไปเบิ่งมันเดียวเนาะพอไม่ออก นี่แหละย่างไปนำเดียวเนาะ เป็นบุญเอาเอามาผ้าเอาภาพบรรยากาศมาต้อนนำเดียว ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะพอไม่ออก กองผอน ไปจุดคนจุดพีก็ จุดจบก็ไฟไหม้ป่าไปนำ ภาษาบุรุเนาะบ้าน อันนี้เป็นบ้านโจจอนนั่นแหละบ้านนนคาย เป็นภาษาบุรุ ชนเผ่าเนาะ ทางยาคูก็มาฮอดแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ออกไม่ตนก็มาน้ำเดียว ย่างตำลังแล้วเนาะ ขึ้นมาพี่ก็มีแต่แมงขี้หน้ากันแหละแมงอันตอมหูนะพอแมว อืม ได้ยินแต่วิแว่วิแว่อยู่เนาะ มันตอมตาเลยแต่แมง ไม่ออกก็มาเขาเดียว อันนี้ผักกระโดนเนาะนี่ กระโดนโคกเบอร์เยอะๆเนาะ กระโดนโคก มันก็หาบน้ำหาบอันนี้แหละหมาพอไม่ออก เห็นป่ะต้นผักติ้ว นี่ผักติ้ว เป็นหดเนาะ เพราะมัน มันยังฮ้อนอย่างอันนี้เนาะเพิ่นก็หดน้ำพอไม่ออก ทางพุ่นเนาะ อันนี้ก็พอไม่ออกเป็นได้มา ประมาณนี้ ตอนนี้เพิ่นหดแล้วนี่ก็สิได้เก็บกระดูกอันนั้นนี่ดิ แล้วเพิ่นหดแล้วก่อนเนาะ แล้วเราก็สิเฮาไปเก็บกระดูกดำเดียวเนาะพอไม่ออก อยู่ที่บ้าน โนนค่าย เดี๋ยวเพิ่นหดแล้วเนาะพอได้เห็นกระดูกนะเราก็เฮาไปเก็บมาแหละ
ตะบุญตาชิน
เจ้าดูนั่นกัน รอเพลงเอาลูก น้ำสบายคือคือกระบวนต้นฟังกูเตะอันนี้เออกูเตะคือกูเตะนี่นี่นี่
เพิ่นเอิ้นว่าของเข้าเนาะ
นี่จ่าเถอะนี่อ่ะน่ามากันเวียสวินมากันเจ้านี่นี่ไผ่ช่วยเนยนอนจ่าเถอะนี่อ่ะนี่นายมันเจ้าเนื้อเนยนะเรนี่อยากเจ้าไอ้น่ะ เฮ้ยต้นนั่นเนอะเดิงเจ้าบ่ต้นบ่ต้นนะก็ แล้วก็ตีไปต้นเขาเนื้อมานำเด้อ ต้นจะตะเชื่อเรื่องไกลเลย เราไม่ตะเจอน้องเวทเจอ ไปแม่เนี่ยดอกไปกัน
อันนี้เป็น พ่อเฒ่าเพิ่น เฮ็ดแล้วพ่อเฒ่านี่เอิ้นเอิ้นมากินข้าวแม่นบ่
เออเออมากินข้าว
เออเอิ้นมากินข้าว
เออกินข้าวกินน้ำได้นะเกิดมันสนุกทุกสบายได้เฮ็ดบุญเฮ็ด
มีเพิ่นแน่นี่
เออเฮ็ดบุญกินเออ
ทานได้ไป เมื่อหับเอาได้เออ
ลูกหลานเฮา
ให้ลูกให้หลานเนี่ยไปเกิดเป็นสนุกทุกสบายนี่อาหารการกินนี่นี่
อืมนี่แหละ
ให้เจ้า
เพิ่นให้เจ้าฮะ
ให้เจ้ากินเจ้านั้นแล้วเกิดบนสนุกทุกสบายเยอะไปเกิดได้บอน
อืม
อ่าบอนทุกยากปากมองนี่พูดแล้วสวรรค์ชั้นผาพูดแล้วอืมอืม
มันทุกข์บ่ยากเนาะ อืม
อันนี้ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เขาอยู่ดีมีแฮงเนาะทั้งเฮาก็ได้
อืมให้อยู่ดีไม่แห้งได้พ่อแม่ก็ดีได้
เออเฮายังทัน
สร้างหน่อยได้ลายด้วยได้
เออเพิ่นไปเต็งขาเต็งพ้นแล้วให้ลูกหลานอยู่ดีก็อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ใครบ่มี
อืม
เออเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นไปแล้วไปก่อนเฮาแล้ว
เออปิ้วเลยฮะ ท่านกำลัง อันนั้นเนาะเก็บกระดูกมองไม่ออก <coughs> กำลังเก็บกระดูกอยู่ตอนนี้ก็แล้วก็ เอิ้นมากินข้าวกินอันนี้เนาะ เอิ้นมากินข้าว แล้วก็แดดอย่างนี้ได้ตอนนี้ก็ได้ สองโมงเนาะ
เจ้าเจ้า เด้อเด้อ
หลักเสาเสพอไม่ออก ที่ว่าเพิ่นพังกระดูกไว้แล้วก็ มีลักอันนี้ไว้ มันฮ้อนหลายเนาะแดด
เดี๋ยวเราตั้งให้ไปเราตอนนี้
กำลังเก็บเอาผักติ้วอยู่ตอนนี้
จึงเฮ็ดเลย
พูดอันโดดมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กน้อยอายุประมาณสิบเจ็ดปีพอไม่ออก ตามการเว้าว่าไปซักวัคซีนแล้วก็ เป็นไม่ว่าเป็นโบมเป็นอันนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตาย แบบว่าโสนี่แหละ นี่กำลังล้างกระดูกเนาะ
แพบมาเมื่อแพบไป เดี๋ยวมีอัดวิไอแต่เนี่ยอยู่ได้
ห่อนกระดูกพ่อแมวนี่
ได้นี่
เกิดเหตุอีกแล้ว ตกความลงหมดเลยเนาะ
โอ้ยเอาพันเอาผู้เล่นี่เนาะ
เขาจะเฮือพังอยู่นี่นะกระดูก <laughs> กระดูกตกลงคุ้มเนาะพ่อแมวคุ้มล้างนะ
อาศัยพี่จ้างกระดูกนะมันล้นใส่นะฮันแล้วลูกมือนะ
ปะไว้หันดูเลย
โอ้ยอันรักล่า
อันเดอีเอาเงินเธอน้องของแมวเอาเงินเธออยู่ในกระปุกเดี๋ยวหาสิ่งอย่างเข้าไปเบิ่งนะ ป้อนเงินเธอในกระปุกเนาะนี่เห็นบ่ตอนนี้กำลังจะได้สูตรเนาะของแมวสูตรกุศลเนาะแล้วทางยาคูก็จะได้สูตร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
โตจติลิยัญจะสัมปทังอเวลังอสัมปทังนิสันจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตัสสวิกาธามินโทอาติเทยาภมมาเมตังวิหาลเมสุวินยเกตังนาหิสันตุกัปปวาสยังติติตอนนี้ปกจูดหลักเหี่ยวเนาะที่เอิญกันว่าหลักเหี่ยว
เทียนอยู่ทางหัวเด้เทียนอยู่ทางหัวหัน
เอาก็ไฟไหมเฮ้ย
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วกันนะ
กวาดลงเบิ้ลโลด
อันนี้ก็คือพระเฒ่าเจ้าจรเนาะ เพิ่นพังไว้นี่เลยบอกกระดูกนะ
เอาไว้นี่
เออเพิ่นพังไว้นี่เลยพอไม่ออก
เตาหาน้ำเด้อให้กินเด้อวันนี้เด้อ กินมา เดี๋ยวมันร้อน
ตอนนี้กับ Jobang ก็จะได้เมือทางเฮินแล้วก็ไปให้เบิ่งภาพบรรยากาศตอนสูตรมงคลเนาะพอไม่ออก นี่ก็เก็บกระดูกแล้วก็พังกระดูกไว้นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์สำเร็จเนาะ สำเร็จพิธีทางนี้เมนนั่นกองพร เป็นว่ากองพรเนาะเมนกองพรแล้วก็ยาน้ำยาไหนแล้วก็กลับมือเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามอยู่ทางเหินนี้เนาะมัน ตอนนี้ก็ขึ้นมาสู่มงคล โอ้เลย เฮาเส้นในทาง เอ๊ะเจ้า <laughs> มีจักบิดก็คิงมีจักบิดเพื่อ เนาะตอนนี้ก็เฮามาแล้วก็ อันนั้นเนาะขึ้นไปสูตรอันอยู่ถึง ไปสูตรอันเพลอ สูตรมงคลเนาะพอไม่ออก อ่าสูตรมงคลอยู่ทางไหน นี่ไม่ออกคนก็ได้มาเนาะ ตอนนี้ก็จะได้ขึ้นไปทางเถิงเนาะแต่เป้มไปแล้วขึ้นไปเลยบ่ทางเถิงนะ ฮะ เออ อันนี้มันเหินปะเนาะจะได้ขึ้นไปทางเถิงปะนะพอออกไม่ออก
อยู่นำเพิ่น เอามื้อนั้นมื้อเฮ็ดกินเฮาบ่ได้ลง ข้าโทษนำ
เด้อไปออกเด้อ
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาฮอดถึงแล้วเนาะ
ผู้ชาย ลูกชายเพื่อนผู้นี้แหละไม่ออก
ก็
โดย
คนก็ไม่ได้ไปเลยเนาะเพราะว่าเหินก็ได้น้อยนึงเนาะ
เอออายุสิบแปดปี
และมันก็ เลย ว่าไง
เพิ่นก็จะได้ไหว้พระแล้วก็หับศีลแล้วก็สูตรเนาะพ่อแม่ออก
เอาแบบนี้ อ่าไม่ออก
ตังธัมมังอภิพุทธญามา สาธุโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังน มะสา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กาสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต
นะโตวามนุสสโตวะ
มนุสโตอากิโต
อุตตะกุกโตวะกันดกโตวะนาคตโตวะสนะปะตัม
โลกโต
อาสาธัมมะโตวะอาสันติติโตวะอาสาปุเรสโตวะจันดาหติอาสมิกะโกนะกุกุละอายิวิสิกามานิสัพปติเป สุขาลามาอิสายาคาลกาสตินานาพยโตวะนานาโลกโต ปัตวะโตวะอาลคังกนันตุปนิตานาตุปัตยตตะกตสะตสะปะละ
มิโยตัสสะ
อุปปาลมิโยตัสสะปะละมัทธปะละมิโยปัญจมหาปริจเก
โสตริยา
ปัสสิมาภเวกปะวะกันติงสติงอภินิงขมานังปตนะจริยังโวทิบันลังเกมาลาวิสย
กินนาปะปะกินนานิกัตตวานาลปันตันเต กินเน
อีกลี